สวัสดีค่ะ เด็กๆทั้งสองคน วันนี้มีอะไรจะมานำเสนอคะ
แม่สวัสดี
เอาให้แม่สวัสดี สวัสดีค่ะ น้องพอมแพมกับพี่แยม
หนูมีล้อใหม่ป้ายแดงชุดใหม่มาค่ะ
ค่ะล้อใหม่ป้ายแดง ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดงมิตซูไททันขอบ 16 นะคะ นี่ชุดนี้มาพร้อมยาง Bridgestone 225 65 16 นะคะ เป็นยางปลายปี 22 ค่ะ ชุดนี้เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ นี่เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ลูก
ราคา 12,900 บาทค่ะ
ชุดนี้ราคา 12,900 บาท น้องพอมแพมเท่าไหร่ลูกชุดนี้เท่าไหร่ลูก
1,000
ฮะ 1,000 อ้าว <laughs> 12,900 บาทนะลูกนะ
900
<laughs> 12,900 บาทจัดส่งฟรีไหมคะ จัดส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีให้เลือกหลายชุดเลยนะคะ ที่ร้านอะไรคะ
ร้านสัญญาการยางค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะ
0993544468 ค่ะ
0990544468จ้ะ
0993544468 นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ ก่อนไปโรงเรียนวันนี้นี่ เด็กๆมานำเสนอล้อใหม่ป้ายแดงมิตซูไททันขอบ 16 ค่ะ <laughs> มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบาย